เด็กจะไปแก๊งไหน แก๊งเรียนเก่ง แก๊งช้อปปิ้ง แก๊งแบรนด์เนม แก๊งญี่ปุ่น แก๊งเกาหลี แก๊งแต่งตัว แก๊งบิดรถตีสอง เด็กจะไปแก๊งไหนคำตอบคือ วัยรุ่นจะไปแก๊งที่เปิดพื้นที่ให้เขาได้แสดง แสดงอะไร self-esteem หนูทำได้ ห้ามกันดีนัก เล่นก็ไม่ให้เล่น ทำอะไรก็ได้ศูนย์ ไปหาพื้นที่ที่เขาไม่ศูนย์ และได้เสียงตบมือรอบข้าง บิดรถตีสอง บิดปั๊บเสียงตบมือรอบข้าง ภาพแบบนี้ไม่มีในบ้าน ไม่มีที่โรงเรียน มีที่ตีสอง บนถนน เราเรียกว่าแก๊ง เขาทำเช่นนั้นทำไม เพื่อหาพื้นที่และหาอัตลักษณ์ เราได้แต่สวดมนต์ว่าหลัง 18 เขาควรเลิก เพราะเขาก็จะเบื่อแล้วโดยหน้าที่เขาจะเบื่อแล้ว แต่ก่อน 18 เขาจะคอหักตายหรือเปล่า อันนี้สวดมนต์ เรามีแต่สายสัมพันธ์ทำอะไรก็อย่าให้แม่เสียใจ คอยดึงไว้ EF กำลังไปเรื่อยๆกำลังไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่แข็งแรงเต็มที่ พวกเราทราบอยู่วัยรุ่นนั้นฮอร์โมนหลั่ง อันทุกอย่างก็จะพลุ่งพล่าน เอาชนะ EF ได้อยู่ เราก็จะมีตัวสายสัมพันธ์ สายสัมพันธ์สร้างเมื่อไหร่ ตั้งแต่เกิดจนถึง3ขวบ เรื่องจะไปวนไปที่3ขวบเสมอ เป็นตัวตัดสินทุกอย่าง คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อ ผมมีหน้าที่พูดว่ามันจะเป็นเช่นนั้นในตอนจบ ทำไมบ้านนี้รอด แล้วบ้านนี้ไม่รอด มันมีคำตอบที่ชัดเจน มีแม่ให้หันหลังไปดู จะทำอะไรลูกก็ทำ แต่อย่าให้แม่เสียใจ จะบิดรถก็ทำ แต่อย่าให้แม่เสียใจ ประโยคมันจะออกมาทำนองนี้ นึกออกไหมฮะ ถ้าจะล้มให้ slow motion กลิ้งแล้วยืนได้ อย่าให้แม่เสียใจ